สีสวยนี่ครับดอกหนึงครับ สีสวยเฮือนครับดอกนี้ครับ อ้าวออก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 ขอสาเกิดประจำ สาวเลบ้านป้าครับโอ้ดอกงามเลยครับ เนี่ยครับ เป็นหมูเลยครับ จุดนี้ครับ เห็ดเปิงดำครับ จุดนี้อยู่เป็นหมู่เป็นกองเลยครับอันนี้ สีเป็นฝูงเลยครับ จุดนี้เป็น ตัวนี้เป็นเงาเลยครับ เงาสวยๆเลยครับนี่ เอ้ย งาม สวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่อยโนนทองเก็บเห็ดครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม นี่ก็เป็นเสาร์ของวันที่ 24 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2568 ครับ พิกัดคือป่าโนนทองหมู่ 3 ตำบลห้วยคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ แล้วก็พ่ออีกแล้วครับนี่ครับ คู่แรกแหกหมานครับ เห็ดหลังไข่ครับโอ้ย กำลังพอดีครับเห็ดหลังไข่นี่เหมาะกับปิ่งป่นเด้อครับพี่น้อง ปิ่งป่นครับเพิ่นจะหอมลวกผักได้ดีครับ มันหมานครับมันหมานครับ ไปต่อครับ ตามเห็ดแดงก็นะครับ สวยๆเลยครับ ครับดอกนึงอยู่นี่ครับ สวยๆเลยครับ หนาเนี่ยไปเห็นอีกแล้วครับ เห็ดแดงกอหนากำลังเกิดเด้อครับพี่น้องเกิดขึ้นอีกแล้วครับอยู่ว่างบากเด้อครับวันนี้ลืมบอก FC ผู้ที่ติดตามเบิ่งจากมาหาเห็ดเนาะอยู่ว่างบากเด้อครับ นี่ครับดอกนึงครับ งามเลยครับ แม่บ้านยักไปทางไหนครับ ตามด้วยสาวแหล่บ้านป้าครับ สวยๆเลยครับ สามดอกเลยครับเห็ดแดงก่อหนาราชาของเห็ดแดงครับผม งามๆเลยครับ ดุนครับ เห็ดดังแหล่ก็กำลังพอดอกเดียวครับธรรมดามันจะออกเป็นหมู่เลยครับ ไปต่อครับ สีสวยเหือนครับดอกนี้ครับ สาวแหล่บ้านป่าครับ อุ้ย เก็บงอนด้วยครับเห็ด รังแหล่นี่ ญาติกับมันบ่วงคือกับตัวนี้ครับ เจอจะได้เลย อ้าว ออก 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 ขอสา เกิดประจำอยู่ดอก จุ่มกันอยู่อยู่ครับ จะเกิดใจดอกครับ เกิดแบบห่างๆครับ ธรรมดาออกเป็นหมู่แบบเป็นหนานเป็นหนานเลยครับ ไปต่อครับ มาลุ้นว่าเฮาจะได้เต็มตาบ่ครับมื้อนี้ ไปต่อครับ ตุ่มๆ สวยๆ เลยครับ อยู่บนดอกนึงครับ กำลังพอดีแกงแซ่บๆ ข้าวยำกรุบๆ ดีๆ ครับ ทำนี่ครับ มันตูมกันครับนี่ กำลังตุมุติมิอยู่ครับ สาวแหล่บ้านป่าครับ โอ้ ดอกงามๆ เลยครับ เก็บม่วนครับ จูนครับ ดอกนึงครับ สวยๆ เลยครับ เสียที่จะมีหน่อย ธรรมดาเพิ่นจะบ่เกิดจังซี่เลยครับ เห็ดอันหลังแหล่ครับ มันจะเกิดเป็นหนาน เป็นหนาน ปีนี้ไปจะได้บุนี่ครับ ข้างบนแฮมให้อีกแล้วครับ งามเลยครับ ญาติครับ มันบ่งคือครับ ดอกกำลังทำพอดีแกงครับ สาวแหล่บ้านป่าครับ ครับ ดอกนึงครับ ธรรมดาเพิ่นจะเกิดเป็นหมู่เด้อครับ เป็นเพราะเหตุใดก็บ่ฮู้เด้อครับ เป็นนำฝนฟ้าอากาศหรือว่าจั่งใดเนี่ยครับ ทางหน้าแนมเห็นอีกแล้วครับ ดอกเดียวครับ เห็ดรังไข่ครับ อู้ ดอกงามขนาดเลยครับ ตัวนี้ดอกตูมมันครับ งามๆ เลยครับ ตัวนี้ก็ได้ เห็ดรังไข่ดีเหมาะอย่างเดียวเด้อครับ ปิ้งป่นนะครับ แกงนี่เพิ่นจะจืดครับ เพิ่นจะบ่หอมคือเฮาปิ้งครับ ไปต่อ เห็ดละโงกส้มครับ สวยๆ เลยครับ กำลังพอดีแกงหวานๆ ครับ มื้อนั้นตอนเพื่อนแกงกินแซ่บๆ ครับ ไปต่อครับ เห็ดรังไข่ครับ อี ดอกสวยๆ เลยครับ งามๆ ครับ ปิ้งป่นหอมๆ ครับ ไปต่อครับ เป็นหมู่เลยครับ จุดนี้ครับ มีเบิดทั้งดอกบานทั้งดอกตูมครับในจุดนี้ครับ งามเลยครับ นี่ครับ ขึ้นมา ดอกตูมที่สวยเลยครับอันนี้ครับ โอ้ ว่าแต่สิบ่ได้เก็บครับ ปีนี้หาจนว่าครับ งามเลยครับ ไหลลงไปทางลุ่มครับ บัดนี้ครับ โอ้ครับ เก็บม่วนครับ เห็ดหลังแหล่นี่ครับ เพราะว่าหยังดอกมันแข็งดีครับ มาทางลุ่มครับ หนึ่งหน่อครับ เฮ็ดแจ่วส้มๆ เผ็ดๆ อู้ สุดยอดเลยครับ มาสักที โอ้ เริ่มดอกนี้ก้อนนี่ ที่สวยนี่ ตูมๆ งามๆ เลยครับ กำลังมาพ้อเป็นหมู่ครับ เริ่มแรกเข้าพ้อหม่องละดอกสองดอกครับ สวยๆ เท่ๆ เลยครับ เอ้ย มันหมานครับ มันหมานครับ โอ้ย ในฝั่งห้วยครับ เก็บยาก ครับ ดอกนึงครับนั่น ได้บ่ครับดอกนี้ครับ โอ้ ห้อยเหยียบครับ เอาบ่ได้แล้วครับ บ่ค่อยได้เคลียร์ปานใดครับ พี่น้องกันเคลียร์ย่านบ่ได้เก็บอีกครับ เห็ดเผิ้งดำครับ ก็ขอกราบหัวใจเอฟซีทุกท่านเด้อครับ พ่อพี่น้องที่บ่ถิ่มบ่ปาจ่อยโนนทองครับ แล้วก็ขอส่งกำลังใจไปให้ทหารหาญของชาติไทยเฮาครับ ให้ปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวงครับ หมู่มารศัตรูให้แพ้พ่ายไปครับ เป็นห่วงทั้งอันทหารชายแดนกัน เก็บเห็ดตอนก็ได้ยินเสียงปืนดังขนาดเลยครับ ก็แสดงความเสียใจครับ ไอ้ทหารที่เพิ่น บาดเจ็บขาขาดนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ซอยส่งกำลังใจไปทางชายแดนนำเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ปกป้องอธิปไตยชาติไทยเฮาครับญี่ปุ่นครับ สวัสดีครับดอกนึงครับ ขนาดอยู่โซนบุญทะเลกนี่ก็ยังได้ยินเสียงปืนอยู่ครับเสียงปืนใหญ่ครับ สวัสดีครับ เปิดข้าวเบิ้งมื้อเช้านี่ก็ว่า ไม้ซิบเป็นขาขาดครับ เดี๋ยวนี้ก็เสียงว่าเป็นเสียงปืนใหญ่แล้วครับ ดัง ไปต่อครับ เห็ดแดงก่อหนาครับ เห็ดผึ่งดำครับ ดอกตุ้มๆงามๆเลยครับ พองเก็บเห็ดพองฟัง เสียงปืนนำครับเสียงปืนใหญ่ แทบสิ ผากบ่ถือเลยครับทั้งในเห็นดอกนึงครับ กำลังพอดีแกงครับ ดอกก็ปุกลุกอยู่ครับ เห็ดผึ่งดำครับ ดอกเดียวโดดๆครับเอาบ่ทันพอเป็นหมู่หลายๆอยู่ครับวันนี้ครับทางในนี่มีครับดอกนึงครับ ดอกเริ่มเทิมเลยครับ แนะนำผัดกะเพราเด้อครับสุดยอดเลยนี่ครับนึงครับ สีสวยเลยครับนี่ก็ได้ หอยขากัดครับ ก็ยังงามอยู่ครับ ดอกเดียวโดดๆครับ แต่ก็งามขนาดเลยครับ สาวแหล่บ้านป้าครับ เอ้ยดอกไงมันใต้สกอมันนี่ขาวๆอยู่ครับ มาดุนมาแล้วครับพี่น้องว่าสิบหมานครับมองจุดนี่พ่อเป็นหมูเลยครับ เอ้ย สวยๆเลยครับพุ่น งามๆเลยครับ สีสวยครับสีสวยครับ เอ้ย ตัวนี้กำลังตูมงามๆเลยครับ สวยครับมันหมานครับมันหมานครับ เอ้ยอยู่เป็นหมู่เลยครับ ทั้งเก็บเห็ดทั้งฟังเสียงปืนครับ ดอกเริ่มเทิ่มเลยครับ งามเลยครับ ทั้งเก็บเห็ดทั้งเก็บเห็ดทั้งฟังเสียงปืนครับพี่น้อง ตามเห็ดผึ้งดำครับ ตามเห็ดผึ้งดำอีกกันครับ เนี่ยไปทางไหนเห็ดอีกแล้วครับเห็ดผึ้งดำครับ กำลังพอดีแกงแซ่บๆครับซ้ำนี่ครับ ยำกรุบๆดีๆเลยครับซ้ำนี่ทางหลังมีอยู่ครับ ตัวนี้สวยๆกันครับนี่ เอ้ยงามๆนะครับกระปุกลุกเลยครับ โอ้ยกระปุกลุกคือตุ๊กตาหลบลุกนี่ครับ หลังดอกนั่นอีกครับ เห็ดเผิ่งดำครับ จุดนี้อยู่เป็นหมู่เป็นกองเลยครับ อ้าวเห็ดแดงหลังซ้ำมาอยู่นำกันครับเก็บเอาแล้วครับแบบนี้ครับ ตัวนี้งามๆเลยครับบานนี้ สวยๆเลยครับ แบบเท่ๆเลยครับ เห็นครับเห็นครับ นี่เป็นฝูงเลยครับ จุดนี้เป็นฝูงครับ ชุมชนเห็ดเผิ่งครับที่นี่ครับ ชุมชนเห็ดผึ้งครับ ตัวน้อยยังเสียเอาบ่ได้หรอกครับน้อยแห้งเราเนี่ยปกไว้ก่อนครับ ตึงเงานึงกันครับ เห็ดผึ้งดำกับเพิ่นได้เกิดตลอดเลยครับ สวยๆเลยครับ เอ้ย ตัวนี้ไว้ก่อนครับมันหน่อยแห้งครับปกไว้ ตัวนี้ครับ งามเลยครับ เอ้ยมันหมานครับมันหมานครับ ตัวนี้เป็นเงาเลยครับ เงาสวยๆเลยครับนี่ เอ้ย งามๆเลยครับ ไปต่อ ปุกลุกครับตุ๊กตาหลุมลุกครับ สวยๆเลยครับ เจ้าน้ำทองจะบ่ค่อยเคลียร์เลยครับพ่อพี่น้องเพราะว่าสิได้เที่ยวมาเก็บประจำครับคันเฮาเคลียร์นี่เฮ็ดให้เฮ็ดเฮาไหวครับนี่ครับนี่ครับ เฮาสิได้มาเรื่อยๆนะครับพ่อพี่น้อง เอ้ย มันมันครับมันมันครับไปต่อครับ ชุดนี้4-5 ดอกครับแต่ก็ยังไข่อยู่ครับมาพอเป็นหมู่อยู่ทั้งสี่ก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ข้างคุณสองดอกครับฝากเงาไม้ครับ กำลังกระปุกลุกอยู่ครับ ตำขบเบือยานางครับดีๆโอ้แกง น้ำห่อนสุดโก้โกกอยู่สุดยอดเลยครับไปต่อ โอ้ดอกนี้ครับสุดยอดเลยครับ พาเครื่องนอครับ มาหลุดมาจะได้เต็มตาป่ะครับให้พี่น้องมานี่ไปต่อครับ นี่แพ็คคู่ครับ โอ้ งามๆเลยครับ เฮ็ดตรงน้ำฝนครับ โอ้เพิ่นบางท้องถิ่นเอิ้นเฮ็ดเผาเด้อครับพี่น้อง ไปแกงมันโอ้แสบขนาดเลยครับ เป็นเฮ็ดที่สุกเร็วครับ โอ้ย ลังหลุนจิ้วครับ แกงห่อนสดโก้โก้ในสุดยอดเลยครับนี่ สองดอกครับ ว่าแต่เบิ่นสิเถาบ่เถาเด้อครับไต่ ตะกอเพิ่นยังขาวเป็นขึ้นอยู่ครับ โอ้ยนี่ไต่อุ้มใหม่ครับ งามเลยครับดอกลูกคือตุ๊กตาหลงลูกนะครับ กันว่าสังเกตเบิ่งดีจะบ่เห็นเลยเด้อครับ ไปตองมันตก มันมีเลขอยู่บ่นี่ ดอกเดียวโดดๆครับ เห็ดรังไข่ครับหรือว่าเห็ดตะไคร่หอมครับ จะผุนอีกดอกนึงครับ สวยๆเลยครับ โอ้ขาขาดสัมบ่เป็นหยังครับ ปิ่งปน เห็ดแดงกอนะราชาของเห็ดแดงครับผม งามๆเลยครับ สวยๆเลยครับ สาวเหล่พันปลาครับ เห็ดขาวดินครับ ขาวคือสำลีนี่ครับ เห็ดผึ่งดำครับ บ่ตื่นบ่ตกใจบ่เถียง ปืนดังตุ่มตุ่มตุ่มอยู่แล้วเบิ่งยังนอนเดียดอยู่บ่ทันตื่นอยู่นี่ ไปต่อครับ เห็ดแดงกอครับ เต็มตาแล้วครับเพื่อนพี่น้อง หาโค้งกลับแล้วครับบัดนี้ เห็ดผึ่งเทียนเราเห็ดผึ่งเน่นหน่อยน้ำคนเกินเห็ดผึ่งหลวงพ่อครับ แกงแสบไปด้วยครับนี่ หวานดีครับ เห็ดต้นน้ำฝนครับ กำลังพอดีแกงครับ อ่อนๆ เดี๋ยวมาใส่กระตาตัวนี้แล้วครับหาโค้งไปหอดรถสิได้ไล่ไปได้ครับไปต่อครับ เห็ดผึ่งนกยุงครับ เอ้ยดอกบักใหญ่นะครับ งามครับงามครับ เห็ดแดงกอหนาครับ บุญมั้งครับเป็นดอกสุดท้ายบ่นี่ เห็ดแดงกอหนาครับ กระคงสุพวนแก่เวลาแล้วล่ะครับพ่อพี่น้องในการเก็บเพชรของเรามื้อนี้ ก็ขอบคุณพื้นป่าขอบคุณธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ เฮ็ดให้เฮ็ดได้เกิดพวกเราได้เก็บกัน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมจอเดนทองครับ ขอบคุณครับที่เมตตา มาสรุปผลงานของเราครับพ่อพี่น้องว่าเราได้สั้นใดครับมื้อนี้ครับ กระตานี่เราก็เต็มปลออยู่เนาะครับนี่ กระตาแหลกของเรา ไปต่อไปเลยครับเช็ดเกิดห่างอยู่เลยครับ นี่กระตาที่สองของครับได้ซ้ำนี่ครับ ถือว่าหมานอยู่ดอกเนาะครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ขออยู่ที่เพียงเท่านี้ครับพ่อพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ พ่อพี่น้องจงพบแต่ความสุขความเจริญ ถ้าทำให้ทุกข์ขอให้หายจากทุกข์ ถ้าทำให้สุขขอให้มีสุขยิ่งๆขึ้นไป ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความปรารถนา ร่ำรวยกันทั่วหน้า อาโรคยา ปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ จงบังเกิดแก่พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับ กราบสวัสดีครับ พ้อคลิปหน้าครับ